ชัชชาติ เคลื่อนไหวปมถังดับเพลิงระเบิดกลางโรงเรียนดัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยต่อสื่อมวลชนหลังรับฟังการรายงาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้อำนวยการโรงเรียนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนเปิดเผยว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างช่วงปลายของการสาธิตครั้งที่สาม ทำให้เกิดเหตุเด็กนักเรียนเสียชีวิตสำหรับถังที่ระเบิดไม่ใช่ถังแก๊สแต่เป็นถังดับเพลิงขนาดสิบ ปอนด์นำไปเติมน้ำยาที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ถังมีแรงดันมากกว่า แปดร้อย พี เอส ไอ ซึ่งแตกต่างจากถังดับเพลิงทั่วไปที่สีแรงดันเพียงร้อยกว่า พี เอส ไอ เท่านั้น ถังดังกล่าวใช้สำหรับการสาธิตส่วนสารที่อยู่ในถังเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสารที่มีความเย็นจัดและไม่ฟุ้งกระจายส่วนสาเหตุของการระเบิดขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะใช่สาเหตุที่วางถังไว้บริเวณแดดกลางแจ้งหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้ ต้องรอเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบและยังไม่ทราบว่าเป็นถังส่วนตัวที่เจ้าหน้าที่นำมาเองหรือเป็นถังของกทม.ส่วนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาจากสถานีดับเพลิงสามเสน อย่างไรก็ตามไม่ว่าถังดังกล่าวจะเป็นถังส่วนตัวที่นำมาหรือถังของกทม.ก็แล้วแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ต้องเยียวยาทางผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรวมถึงเด็กนักเรียนเนื่องจากอยู่ในสภาพเสียขวัญจำเป็นต้องนำนักจิตวิทยาของกรุงเทพมหานครเข้ามาดูแลสภาพจิตใจ พร้อมทั้งทบทวนการทำงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรปัญหาเกิดจากถังที่ไม่ได้คุณภาพหรือถังชำรุดหรือเจ้าหน้าที่ขาดความเชี่ยวชาญ อาจดูเหมือนเป็นวัวหายแล้วล้อมคอกแต่มันจำเป็นต้องทำ จริงๆแล้วการซ้อมดับเพลิงครั้งนี้ถือเป็นเรื่องดีแต่เมื่อเกิดความผิดพลาดก็ต้องนำมาแก้ไขและปรับปรุงไม่ใช่ว่าจะหยุดการฝึกซ้อมลักษณะนี้เลยเป็นไปไม่ได้